เป็นแบรนด์ของอะไรยังไง
เอาเลยพี่ ครับวันนี้ก็โอมาร่วมงานของ Central International Watch Fair ครับผมก็ วันนี้ก็มาในตัวแทนเป็น Friends of Longines ครับ
อ่า
เป็นยังไงคะได้เห็น
มีความพิเศษอะไรยังไงคะ
แบรนด์ของเป็นยังไงบ้างสำหรับ
สำหรับปีนี้ก็มีออกมาใหม่หลายตัวเลยครับ อย่างตัวที่โอใส่อยู่ก็เป็นตัว Spirit ครับ ซึ่งออกมาในปี 2020 นี้นะครับ แล้วก็มีความคลาสสิก แล้วก็เป็นแบบสวมจิตวิญญาณของนักบุกเบิกครับผม ตั้งแต่ยุคแบบว่าปี 40 อะไรเงี้ยครับ ซึ่งชอบมากครับ รู้สึกว่าถูกใจมากๆครับ
ดูเหมาะกับตัวเองไหม
ก็ผมว่าเหมาะกับ ทั้งผู้ชายที่แบบว่าชอบนาฬิกาที่มีความ heritage มีความคลาสสิก แล้วก็มี detail ต่างๆ อย่างเรื่องของกลไกก็เป็นกลไกที่เรียกว่า แม่นยำที่สุดครับ แล้วก็มีการป้องกันเขาเรียก magnetic shock wave ครับ คือพวกสนามแม่เหล็กต่างๆ ก็จะทำให้นาฬิกาเนี่ยมีความแม่นยำมากๆเลยครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ตรงหน้าเนี่ยก็จะมี 5 ดาวครับ 5 ดาวหมายถึง คือเป็น best movement ครับ คือเป็นเครื่องกลไกที่แบบว่าดีที่สุดของ Longines ตอนนี้ครับ
ราคาน่ารักไหม
ราคาน่ารักครับผมก็ประมาณ ผมไม่ชัวร์ราคาต้องมาเช็คที่บูธ Longines ครับ
ฝากหน่อยสำหรับคนที่ชอบนาฬิกา
ครับก็โอฝากสำหรับคนที่ชอบนาฬิกานะครับ แล้วก็เป็นแฟนนาฬิกาอยู่แล้ว หรือว่าแบบสะสมนาฬิกาก็อย่าลืมมาที่ Central International Watch Fair ได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 18 สิงหานี้ถึง 14 กันยายนนี้ครับ
ถามถึงที่บ้านตอนนี้เป็นป่าแล้วเหรอคะ
ครับ
ที่บ้าน
ที่บ้านเป็นป่าแล้วเหรอคะตอนนี้
เห็นว่า ปลูกเอาต้นไม้ต้นใหญ่
ต้นไม้มาไว้
ตอนนี้อะครับที่บ้านก็ต้นไม้ก็ค่อยค่อยๆแบบว่าอันไหนไม่ไหวก็เริ่มตายฮะตัวไหนที่แบบว่าเลี้ยงไม่ดีหรือว่าเราเลี้ยงผิดก็มีบ้าง
ไหนบอกเรามือขึ้นไง
มือขึ้นฮะคือแล้วแต่ต้นฮะแล้วแต่พันธุ์ครับผม
ตอนนี้เยอะแค่ไหนคะในบ้าน
ก็พอสมควรครับผม
เห็นมีเข็นเข้าไปต้นเบลเลอร์เลย
ต้นใหญ่
แล้วมันอยู่ได้ในบ้าน
อยู่ได้ครับก็จะเปลืองในที่นิดนึงครับ
ยังอยู่ดีใช่ไหมคะต้นนั้น
ยังอยู่ดีครับ ต้นปรงของโอฮะครับแล้วก็ผู้ด่างก็ยังอยู่
เออเออเออ เออเห็นในคลิปมีคนเป็นห่วงต้นปรงเราเหมือนกันว่าเอาขึ้นไปแบบฐานมันจะรองรับได้ไหมบ้านจะทรุดไหมอะไรอย่างเงี้ย
บ้านไม่ทรุดเลยครับแต่ตอนนี้พื้นบ้านอะพังหมดเลยครับเพราะว่ามันหนักมากครับแล้วเราก็ไม่ได้คิดก่อนตอนเอาเข้าไปก็
เออ เออ
แล้วทำไมเราถึงอยากเอาไปไว้ในบ้าน
ตอนนั้นไม่ได้คิดเลยครับคิดว่ามันสวยก็จะซื้อครับพี่ใช่ครับก็ฝากด้วยครับใครที่จะซื้อต้นไม้ก็ต้องศึกษาก่อนนะ
เออ
พื้นบ้านตัวเอง
อย่าแบบว่าเอะอะซื้อเหมือนโอ้ฮะไม่ดี
แล้วพื้นบ้านตอนนี้มันยังไงคะต้อง
คุ้มไหม
พื้นไม่ทรุดครับพื้นไม่ทรุดไหวอยู่
คุ้มไหมราคาต้นปงกับต้องมาซ่อมพื้นบ้าน
ก็ไม่คุ้มครับก็อยู่ไปแบบมีรอยไปก่อนครับไม่เป็นไร
เออคือตอนนี้ก็ยังไม่ได้ซ่อมใช่ไหม
ยังไม่ได้ซ่อมครับ
แต่ไม่คิดว่าจะโยกย้ายมันไปที่อื่นใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วครับผมกำลังคนก็ไม่ไหวครับมันหนักมากครับ
คิดจะเอาอะไรมาปลูกไว้ในบ้านอีกไหมตอนนี้ที่อยากได้
ตอนนี้เน้นผู้ด่างนะก็เอาผู้ด่างเข้า
ราคาขึ้นหรือยังคะตั้งแต่
ขึ้นมา5 บาทแล้ว
ขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
เออ
เรียกว่าตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาสนใจในเรื่อง การปลูกต้นไม้
ก็มันช่วงอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาก็แบบว่างด้วยอะครับไม้ร่วงเลยฮะก็อยาก
ไม่ช่องด้วย
เก่ง
ไม่
ไม่ช่องด้วย
เก่ง
ทำไมช่องผมร่วงด้วยฮะคือผมว่ารู้สึกว่า มันก็เป็นช่วงที่แบบว่าเราว่างแล้วก็ได้ทำอะไรที่แบบเรา ไม่เคยได้ทำมาก่อนอะไรเงี้ยก็บวกกับตอนที่เราแต่งบ้านอยู่ด้วย
ซื้อไม่หยุดเลย ซื้อไม่หยุดเลย บอกว่าออกยากมากวงการนี้
ก็ซื้อหนักเหมือนกันครับ
มีปรึกษายาบ้างไหมครับเพราะว่าทำละครด้วยกันว่าต้นไหนจะตัดยังไงดี
เออยาย่า หรือกลัวราคาขึ้นกลัวจ่ายไม่ไหว
มีคุยกันบ้างครับแต่ยาย่าเขาจะแบบว่าจริงจังมากเขาซื้อเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ของผมจะเป็นอีกแนวหนึ่งย่าเขาจะไม่ปลูกอะไรปงเปิงแบบผมนะครับเขาจะปลูกแบบว่ามอนเมินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออเออเออ
ผมเป็นสายปง
ทำไมมันมี
สายปงสายภู
เออทำไม
ทำไมถึงมาแบบว่าเป็นต้นบก
เดินผ่านพี่สวยแค่นั้นเองชอบใช่แล้วก็ชอบอะไรที่มันดูเหมือนปาล์มอะไรอย่างเงี้ย
ดาราที่เล่นต้นไม้หลายคนพอกลับไปทำงานก็จะเจอปัญหาแบบต้นไม้ตายไม่ได้ดูแลอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เจอไหมคะ
ผมฝากพี่ชายเลี้ยงฮะ
อ๋อ
ครับผมก็เลย
เป็นภาระพี่ชาย
ใช่ครับเป็นภาระคนอื่นแต่ก็โอเคครับยังรอดชีวิตค่อนข้างเยอะ
อืม เออเออโดนตำหนิบ้างไหมว่าเอ้ยเนี่ยไปซื้อมาสุดท้ายตัวเองไปทำงานไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีฮะมีแต่มือขึ้นตอนนี้คือพี่ผมลดยังไงขึ้นอย่างเดียวมีแต่ขึ้นอย่างเดียวเลยฮะครับผม ดีใจครับ
ไอ้อย่างตอนนี้ก็คือแบบแต่งบ้านอยู่ใช่ไหม
แต่งเสร็จแล้วครับใช่ครับ
ลำพังค่าตกแต่งหมดเท่าไหร่ครับ
ค่าต้นไม้อะฮะ
การตกแต่งบ้าน
ค่าตกแต่งบ้านเลย
โอ้เยอะอยู่เหมือนกันครับแล้วก็จะเสร็จก็นานครับใช่ครับ
เลยเถิดเยอะไหมโอแบบ
บานปลายเยอะไหมคะ
งบบานปลาย
ก็มีบ้างครับมีบานปลายบ้าง
แต่ก็ยอมทุ่ม
ก็ต้องทุ่มครับเพราะว่าเราแบบอยากทำบ้านเรา สักครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากทำให้มันดีๆอะครับ
จริงๆบ้านที่เราออกแบบเองหรือว่ามีแบบว่าบ้าน
มีสถาปนิกช่วยครับแล้วเราก็มีความคิดของเราเราชอบอะไรก็ใส่เข้าไป
อย่างคุณแม่มีปามบ้างไหมคะว่าแบบมันเกินไปเยอะแล้วนะลูกอะไรเงี้ย หรือว่าท่านก็โอเค
ท่านก็โอเคครับท่านก็รู้ว่าเราทำงานมาก็อยากแบบทำบ้านสวยๆให้เขาอยู่
เป็นเรือนหอเลยไหมคะ
ไม่จ้ะ กับแม่กับพี่
อ๋อ ถ้าเรือนหอต้องสร้างใหม่
ยังไม่สร้างครับมีอันนี้ก่อน
ไม่หมายถึงว่าแผนว่าถ้าจะมีครอบครัวก็คือทำใหม่
ไม่เป็นไรอะอยู่ได้
อ๋อ
ห้องไปแล้ว
ใช่มันมีครับ
อ๋อ
แล้วเขามาเยี่ยมบ้านเรายังคะ
ใครอ่ะ
จริง
มีมาบ้างครับได้เห็นบ้าง
มีจองพื้นที่อะไรในบ้านไหมคะ
ไม่ขนาดนั้นนะครับก็แบบว่าเป็น มันไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้น
เป็นไงคะความรัก
ก็โอเคครับผมใช่ happy ดี
ปกติ
ใช่
เงียบๆไป
ไม่ค่อยหวือหวา
ไม่หวาครับชิลครับ
เห็น 2 วันที่ผ่านมาจันจิโพสแบบว่าคิดถึงพ่อแบบเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่าอยู่ในใจเขาแบบคิดถึงใจจะขาด
เห็น ไม่ไป
ครับ
ในฐานะที่เราแบบเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างเขาเราให้กำลังใจเขา
ให้กำลังใจเขาไหม
อ๋อให้ครับก็ให้กำลังใจอยู่แล้วครับเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบเรา คือถ้าทุกคนใครที่ได้เคยแบบสูญเสียคนรักเนี่ยก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วเพราะว่าแบบเรา แบบเหมือนเสียเพื่อนซี้เสียคนที่เรารักแบบคนที่ให้กำเนิดเราอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่ก็ต้องให้กำลังใจอยู่แล้ว
วันก่อนเจอจันจิบอกว่าเขาเริ่มกลัวเหมือนกันอาถรรพ์เลข7อะไรเงี้ยเพราะกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่7 อะไรเงี้ยเออเรากลัวแบบเขาไหมคะ
ครับ ก็ไม่อะครับพี่ก็ไม่ได้ไปคิดมาก
เออเออแล้วไปทำอะไรเขาถึงกลัวล่ะถ้างั้นอ่ะ
ก็ไม่ได้ทำนะพี่ไม่ได้ทำ
แต่เขาบอกว่าเอ้ยเป็นแฟนมาริโอ
ปั่นยังไงครับพี่
เขาบอกเป็นแฟนโอต้องอดทน
ครับ
ใช่ไหม
อะไรนะพี่
เป็นแฟนมาริโอต้องอดทน
อ๋อครับ อาจจะครับพี่ไหมปั่น
เลิกลักยังไงก็ไม่รู้
จริงๆเราก็ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องอาถรรพ์อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่ได้เชื่อครับผม ใช่
นี่ไง
เขินแหละเราอ่ะ
อาถรรพ์หรือเปล่า
พังแล้ว
อาถรรพ์หรือเปล่า
ของแรง
ช่องวันด้วยค่ะ
มือไม้สั่นหนึ่ง
มีคิดวางอนาคตร่วมกันบ้างไหมคะโอ้ตอนนี้อะไรเงี้ยว่าแบบ7ปีแล้วอะไรเงี้ย
ยังไม่มีครับ
ว่าจะมีอะไรร่วมกันร่วมของธุรกิจไม่มี
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
แล้วเวลาในการ มีไหมคะ
ก็ต่างคนก็ต่างก็ทำงานครับแต่ก็มีบ้างครับเวลาว่างได้เจอกัน
เอาเป็นว่า happy เหมือนเดิม
happy ครับ
เรื่องงานมีไหมคะที่จะได้เห็นกันตอนนี้มีไหม
ปีนี้ ไม่มีครับยังไม่มีงานด้วยกัน
ส่วนของโอเองอะไรเงี้ยมีละคร
ของโอเองก็มีละครถ่ายอยู่ครับ
เรื่องค่ะ
อ๋อคือเธอครับกับย่าครับตอนนี้กำลังถ่าย
เออ
ใช่ครับ
อันนี้เหมือนล่าสุดโอ้กลับมาเซ็นสัญญาต่อกับช่อง3
ใช่ครับ
เออกี่ปีอะคะ
เออ
เซ็นเพิ่มกี่ปี
เซ็นไป5 ปีครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราเหมือนเซ็นแล้วก็มาเป็นสัญญาใจใช่ปะแล้วก็
ไม่มีครับก็เซ็นตลอดครับพี่
เซ็น อ๋อก็คือเซ็นต่อเนื่อง
ใช่ครับ
ทำไมถึงเซ็นต่อตั้ง5 ปีเพราะปกติถ้าเซ็นรอบสองเขาแค่3 ปีอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราอยู่เป็นครอบครัวพี่ ก็เซ็นแบบนี้ปกติแล้ว ครับพี่
อ่ะ insert ค่ะ
ครับขายของ
อ่ะซับหน้าก่อนซับหน้าก่อนค่ะ
โอ้ย แย่ง
มุมนั่งเหมือนมุมนั่งเหมือนหนังกลางแปลงมากเลยจริง
แล้วยื้อแย่งกันมากอ่ะ ยื้อแย่งกันมากฝั่งนู้นฝั่งนี้
เอาถอดแมสออกมัน
พี่แบงค์ยังไงนะ
เอาไปไหน
มาริโอ
ครับ
ใครอ่ะ เก่าใครอ่ะ
แต้วค่ะ
แอลเลยใช่ไหม
จะใส่
แต้วตีต้องแต้วนะคะตี
อีกนิดนึงจะตกแล้วพี่
ระวังนะโอ้
เอานาฬิกาไหมพี่
ไป
ไม่ให้ถ่ายพี่
เชื่อ
ถ่ายเลยพี่
ถ่ายหน่อยพี่ ถ่ายหน่อยถ่ายเยอะๆลูกค้าจะได้เซ็นต่อ